เพจซุปเปอร์ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ตั้งหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องการสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีนะครับรับกันยกเซิร์ฟเลยในส่วนกิจกรรม login รับชุดผู้ชายฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับที่เด็ดอยู่ที่รองเท้าแตะนะครับรองเท้าแตะโคตรสวยนะครับของโคตรดีเลยนะครับใครที่ไม่เข้าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรพลาดนะครับสำหรับกิจกรรม login รับชุดฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมเนาะทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูกันดีกว่านะครับผมเนาะว่าเขารับยังไงนั่นเองแต่ก่อนไปดูกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆอยาก test clan พี่ตอนนี้จะเปิดสาขาสองแล้วนะครับผมนะเริ่มเปิดสาขาสองแล้วเพราะว่าสาขาหนึ่งเต็มแล้วนะครับผมนะตอนนี้สาขาหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะน่าจะเต็มแล้วแหละนะครับสาขาหนึ่งนะครับพี่เหลือไว้กี่คนวะนะครับสาขาหนึ่งอ่ะเหลือไว้หนึ่งคนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือจองเต็มหมดแล้วแหละนะครับสำหรับสาขาหนึ่งนะครับผมใครที่อยากเข้าสาขาสองนะครับเข้ามาในเพจพี่ได้เลยนะครับเพจตามนี้มีรูปแบบนี้เลยนะเพจ brees channel นะครับสะกดเหมือน YouTube เป๊ะๆเลยนะครับผู้ติดตามเนี่ยมีอยู่ สี่พัน นะครับอ่ะผู้ติดตามมีอยู่ หมื่น นะครับจะสองอ่า หมื่นเอ็ดละผู้กดไลค์ สี่พันสองร้อย นะครับตามนี้เลยเพจจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ stream ทุกวันนะครับนี่ตอนเย็นนะครับนี่เห็นไหมพี่ stream ทุกวันเลยนะครับตามนี้เลยนะครับนี่ stream ทุกวันนะนะครับใครอยากเพชรฟรีนะครับอย่าลืมเข้ามาใน stream กันด้วย stream เวลาประมาณ สี่ห้า โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยาวๆกันไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับเรียนเชิญเลยเรียนเชิญมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนจะไปรับของฟรีกันพี่ลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการ มาของใหม่นะครับการมาของใหม่คืออะไรวะ <laughs> หมัดนั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน่าจะอาทิตย์นี้แหละนะครับน่าจะอาทิตย์นี้แหละที่จะอัปเดตเข้ามาต้องรอ จี เอ็ม อัปเดตนะครับว่าจะเข้ามาวันไหนนะครับเป็นหมัดตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับหมัดวันชิดมัดนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นเหมือนหัวกะโหลกนะนะครับที่พี่ไปดูเซิร์ฟนอกมาเซิร์ฟไหนวะพี่ไปดูมาเซิร์ฟเวียดนามเนาะน้องๆก็ลองเข้าไปดูนะครับก็คือตอนนี้เขาอัปเดตเข้ามาในส่วนตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญแล้วนะครับแต่ของเขาเนี่ยเป็นสามเหรียญมั้งนะครับสะสมสามเหรียญก็คือแลกได้เลยนะครับนี่เป็นหมัดตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนนี่นะครับสกายวิงนะครับเฮ้ยไม่ใช่สกายวิงขอโทษนะครับเป็นเคี้ยวนะครับเคี้ยวใหม่เคี้ยวใหม่อ่านะครับใหญ่ไม่เท่าของโบย่าเดย์สองพันยี่สิบเอ็ดหรอกแต่ว่าก็ใหญ่ใหญ่นิดนึงใหญ่พอได้อยู่นะแต่เอฟเฟกก็เป็นประมาณนี้นี่สวยไหมเวลาถือก็จะนี่เป็นไง เทมาล่อเทมาล่อนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็จะมีนะครับนี่ท่าทางแอนิเมชันนะครับเป็นท่าเปิดตัวนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับเท่จัดๆบอกเลยว่าเท่จัดๆแล้วก็ทีเด็ดของเราจะมีชุดผู้ชายนี่แยกเป็นทรงผมนะครับแว่นตาเสื้อกางเกงรองเท้านั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆดูแว่นตาดิเฮ้ยเอาเรื่องนะครับผมทรงผมแบบ แสกกลางอ่ะเออแสกกลางก็รุ่นชอบนะครับผมแล้วก็ชุดผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นไงใส่แว่นเหมือนกันนะครับผมเอฟเฟกก็จะมีตรงตรงเสื้อตรงหน้าอกนะครับแล้วก็จะมีตรงกางเกงนะครับตาแบบตรงหัวกะโหลกตัวนี้เห็นไหม ก็จะมีแบบแสงนะครับแสงสีแดงๆอ่าลอยออกมานั่นเองนะเป็นเอฟเฟกต์สวยๆเลยนะครับดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้นี่เดี๋ยวพี่หมุนให้ดูนะ นี่เท่ไหมล่ะเอ้ยเอาเรื่องนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับน่าจะอาทิตย์นี้แหละนะไม่น่าจะอาทิตย์หน้าแล้วแหละนะครับสำหรับของพวกนี้ไม่ฟรีนะครับย้ำว่าไม่ฟรีนะครับผมอ่าเคียวเนี่ยน่าจะอยู่ในส่วนตู้สุ่มแปดทีไม่นั้นก็จะเป็น top up นะแต่หมัดเนี่ยอยู่ในตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญแน่นอนนะครับไม่มาแบบยังไงอ่า top up หรอกนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับผมเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีที่พลาดไม่ได้ที่พลาดไม่ได้ตอนนี้อัปเดตเข้ามาในส่วนปฏิทินแล้วนะครับผมนี่รวมพลนะครับข้ามปีไอเทมฟรีขยี้ต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือกิจกรรม Free Fire New Age นั่นเอง นะครับจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับผมก่อกำเนิดนิคมรกร้างนั่นเองก็จะมี airboard ให้รับฟรีๆนะครับ airboard สีแดงตรงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพี่พามาดูตรงนี้อ่าใครที่เล่น Free Fire Max อยู่เนี่ยหมุนไปข้างหลังนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่นะครับใครที่ยังไม่เจอ airboard ตัวนี้นะครับหรือว่าใครติดอ่า airboard ตัวอื่นอยู่ให้กดตัวนี้ออกนะครับปุ๊บอ่าตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาเห็นไหมเป็นอันเดิมๆนะครับอันเดิมของเกมนั่นเองนะครับเอฟเฟกต์บอกเลยว่าโคตรสุดดูดิ แสงไฟโคตรแรงนะเวลาเราขึ้นเนี่ยโอ้โหโคตรเด่นเลยนะเนี่ยเออโคตรเด่นนะครับผมประมาณนี้ นะครับส่วนไอวอลก็จะเป็นกิจกรรม top up ตัวนี้เลยนะครับเติมครบสองเก้าเก้ารับไปเลยในส่วนนี้นะครับรับไปฟรีๆเลยครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับผมส่วนท่าปักธงนะครับก็รอเจมอัปเดตแล้วกันนะครับว่าจะมาวันไหนนั่นเอง นะครับแต่กิจกรรมที่เด็ดพี่ชอบโคตรโคตรโคตรเลยกิจกรรมนี้นะครับวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ ตั้งตี้ขยี้ปีใหม่นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับรีบเตรียมรหัสไก่ไว้ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะหาซื้อแบบซื้อให้คนใส่ให้นะครับผมในกลุ่ม Free Fire เยอะมากมายแต่ว่าพี่เตือนนิดนึงนะครับซื้อเวลาซื้อของในกลุ่มพวกนี้ระวังด้วยนะครับหาพยายามหากลางกลุ่มใหญ่ๆเป็นกลางให้นะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับกันกันโกงนั่นเองนะครับกันการโกงเนาะจะได้ปลอดภัยทั้งคนซื้อและคนขายนั่นเองเนาะนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งวันที่หนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมนะครับรับคู่หูเยตินั่นเองนะครับพร้อมกับนะครับนี่ผึกคิดตันที่น้องหลายคนนะครับผมอยากได้นะครับผมผึกคิดตันแรกอะไรผึกคิดตันเนี่ยก็คือสามารถแลกในส่วน ชุดเนาะนะครับแลกได้ทุกชุดเลยนะครับพี่มีหลายพี่มีหลายก้อนอยู่นะเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะเข้ามาที่ร้านค้าแล้วก็แลกไอเทมนะครับแล้วก็นี่อันแรกเลยเห็นไหม นะครับเนี่ยสามารถแลกได้ทุกชุดเลยถ้าเรามีผลึกคริสตัลหนึ่งก้อนเนี่ยอ่าแลกชุดฟรีๆได้เลยนะครับนี่เป็นไง เท่ไหมเล่าโคตรสุดนะสำหรับกิจกรรมนี้โคตรชอบเลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับส่งท้ายปีเก่าด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ลืมบอกเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้นี่นี่กดเข้ามาตรงนี้ปั๊บแล้วก็นี่เห็นไหมเล่ามาแล้วนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมแรนวูฟจัดอันดับนะครับก็คือโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง นั่นเองนะครับตอนนี้ใครอยู่ rank ไหนแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมเนาะตอนนี้อยู่ rank ไหนแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยตอนนี้เนี่ยมีถึงเอ่อ rank แดงนะมีถึง rank แดงนะครับ rank Master แล้วก็ rank Grand ยังไม่มานะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาที่หลังหรือเปล่าเพราะว่าในส่วนอันดับเนี่ยมีแต่ในเพื่อนนะครับเพราะว่าภูมิภาคยังไม่ยังไม่เด้งขึ้นมานะครับเห็นไหมมีแต่ในเพื่อนตรงนี้นะครับที่เด้งขึ้นมาเนาะอ่าในส่วน ภูมิภาคยังไม่เด้งขึ้นมานะครับใครอยู่ rank ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยตอนนี้ก็คือมีแต่ rank แดงนะครับถึง rank แดงเท่านั้นนี่ตามนี้เลยนะครับสุดแค่นี้นะครับเดี๋ยวรอ จี เอ็ม อัปเดตแล้วกันในส่วนนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับกิจกรรมมันข้ามปี Free Fire นั่นเองรับชุดยังไงเป็นชุดอะไรยังไงนะครับไป นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปกดรับพาไปรีวิวกันเลยนะครับว่าจะรับยังไงนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับมาเรากดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ปึ๊บนี่กิจกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงในส่วนภารกิจรายวันนั่นเอง ครับเรากดเข้าไปเลยปั๊บนะครับนี่นะครับวันนี้สามารถกดรับได้แล้วนะครับผมนะก็จะเป็น รางวัลสุดท้ายเลยสำหรับ ไอ ดี พี่นะครับเพราะว่าล็อกอันอื่นเนี่ยพี่รับไปหมดแล้วนะครับเหลือรางวัล login ครบห้าวันนะครับรับชุดไปเลยฟรีๆนะครับเป็นชุดนี้ นี่โคตรเท่นะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับไปเลยปั๊บ เรียบร้อยนะครับผมเปิดเลยนี่เรียบร้อยก็จะมี เสื้อนะครับเป็นลาย paint นั่นเองเป็นรอยสักลายสักสีนั่นเองแล้วก็จะมีกางเกงนะครับมีรองเท้าแล้วก็มีทรงผมนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับมาสวมใส่ไปเลยนี่สวมใส่ไปแล้วครับผมสำหรับชุดฟรีนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเป็นยังไงเฮ้ยโคตรเท่โคตรเข้ากับหมัดเอ่อคริสต์มาสเลยนะครับนี่เป็นไง หมัดคริสต์มาสโคตรเท่โคตรเข้ากันว่ะดูดิเอาเรื่องนะครับถ้ามีดาบ คาตานะบอกเลยว่าโคตรเข้ากันเลยนะครับเข้ากันไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มาสอนรับของฟรีกันอย่าลืมมากดรับกันด้วยแล้วก็เย็นๆตอนเย็นนี้นะครับอย่าลืมนะครับเจอกันที่เพจนะครับ brees channel สำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ